จิตอาสาเก็บขยะ
ขยะไหมคะ
ภาพที่ได้เห็นบริเวณท้องสนามหลวง กับบรรยากาศที่ปวงชนชาวไทย ร่วมใจกันน้อมถวายอาลัย กับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม คือการที่มีเหล่าจิตอาสามาช่วยกันเก็บขยะค่ะ ถือถุงขยะคอยบริการแก่ผู้มาร่วมงาน ให้ทิ้งขยะลงในถุง บรรดาจิตอาสานั้นมีทั้งนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปหลากหลายอาชีพค่ะ ที่มาคอยช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับบ้านเมือง
ไม่ว่าโลกเป็นอย่างไร ให้เชื่อมั่นไว้เธอข้างในใจของเธอ จงรักษาความดีไว้
อ๋อเรามาจากมหา
มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
ศรีปทุมครับ
แล้วรวมตัวกันยังไงคะ
อ๋อ รวมตัวการทำจิตอาสาครับ
ค่ะ
ครับ
เราคุยกันยังไงก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้คะ
ด้วยการ อ๋อมีการประชุมนัดหมายกันในไลน์กลุ่มครับ
ค่ะ
แล้ว
ที่จะมาทำจิตอาสาในครั้งนี้ก็ เราเล็งเห็นที่นี่เพื่อว่าเราจะถวายความอาลัยแด่ในหลวงด้วยครับเราก็เลยมาทำ
ค่ะ สิ่งที่เราทำเรามาที่นี่เราทำอะไรบ้างคะ
อ๋อแจกน้ำแจกลูกอมครับ
ค่ะ
แล้วก็กระดาษเช็ดชู่ครับแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะครับ
ค่ะ
จะช่วยรักษาความสะอาดภายในพื้นที่ค่ะ และเก็บขยะให้ดูสะอาดสวยงาม ให้คนในพื้นที่มากันอย่าง มีความ <laughs> คับคั่งค่ะ
ก็ตั้งใจนะคะที่จะมาทำถวายเพื่อพ่อของในหลวงของเรานะคะ แล้วก็มาทำนี้นะคะ เราไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทน แต่เราเพื่อที่จะมาทำด้วยใจจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่งานที่ต่ำต้อยเลยนะคะ งานเก็บขยะมันเป็นการที่เราต้องช่วยกันเพื่อให้บ้านเมืองของเราสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้ทำให้มันดูแย่อะไรไปเลยค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมถวายความอาลัยแด่พ่อหลวงของเราที่สนามหลวง ครับผมก็ มันเป็นประโยชน์แก่เราเองแล้วก็ แก่ประเทศชาติของเราด้วยครับ
เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ ด้วยพลังที่เธอมี พลังแห่งความดี ของเธอ
ไหนครับเนี่ย
ทำเลยไม่ต้อง
อ๋อ
รอใคร
ครับมาจากไหนครับ
มาบอกให้ทำและไม่ต้องเทียบกับใคร
ความน่ารักสดใสของเด็กๆที่มาคอยบริการถือถุงให้ผู้คนได้ทิ้งขยะนั้น เป็นภาพที่ทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกเอ็นดูลูกๆหลานๆเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
เก็บขยะค่ะกับถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปอะไรคะ
ก็เหมือนกับว่ามีคนสะกิดอะค่ะ ให้ถ่ายรูป
อ๋อก็ถ่ายรูปให้เขา แล้วเราสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก็รู้จักกันนะคะก็คือเหมือนแบบยกโขยงกันมา
อ๋อแล้ววันนี้มีความตั้งใจในการมาทำหน้าที่เก็บขยะยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนกับว่าคนเขาจะถือขยะกันนะคะจะเข้าไปพระราชทานในหลวงนะคะ ก็เลยอาสามาเก็บขยะค่ะ
ก็มาเก็บขยะที่เขาถือกันก็เขาก็คงจะหนัก
ก็ตอนแรกก็รู้สึกอายๆนี่แต่ว่าพอมาถึงก็รู้สึกว่าอยากให้คนทิ้งขยะเยอะๆค่ะ เป็นหน้าที่ที่ขาดไม่ได้เหมือนกัน
รักษาความดีไว้ ย่อมชนะทุกความชั่วร้ายที่เข้ามา
จิตอาสาอีกกลุ่มที่มาร่วมเสียสละในวันนี้ เป็นแม่ค้าจากศาลายา จังหวัดนครปฐมที่ได้นัดหมายกันมาทำดีเพื่อพ่อของแผ่นดิน
มาจากแถวพุทธมณฑลกับศาลายาค่ะ รวมตัวกันมา
รวมตัวกันยังไงคะนัดกันยังไง
ก็ขายของตามตลาดนัด แล้วก็เลยมานัดกันว่าเรามาช่วยกันเก็บขยะ
โอ้แม่ค้ามาเก็บขยะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเลือกงานนี้ล่ะแม่ค้า
ก็ ความคิดเราก็ว่าอยากเนาะให้สะอาด แล้วก็มาช่วยเหลือประชาชนอะไรเงี้ยคนละไม้คนละมืออาจจะไม่เยอะ แต่ก็เต็มใจช่วย ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ
มันว่าอะไรนะ
เขาบอกว่ามีพ่อคนเดียวกันค่ะทิ้งขยะได้นะคะ
ได้เลย
ค่ะ อาจจะเป็นการทำที่ไม่มาก แต่เราก็เต็มใจช่วยกันใช่ อยากจะบอกว่ารักพ่อ ก็แบบ ใช่
อยากทำความดีแล้วก็ตามรอยที่
ตาม
รอยท่าน อะไรก็ได้ที่ว่าทำแล้วที่ว่าดีเราจะทำ เดินตามรอยของพ่อค่ะ
ไม่ว่าโลกเป็นอย่างไร ให้เชื่อมั่นไว้เธอข้างในใจของเธอ จงรักษาความดีไว้ ย่อมชนะทุกความชั่วร้ายที่เข้ามา เสมอ
ก็พอดีน้องปิดเทอมนะ ค่ะคุณแม่ก็เลยพาออกมาบำเพ็ญประโยชน์ให้ส่วนรวมปกติก็คือจะไปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นตามสถานสงเคราะห์หรือว่าห้องสมุดไปอ่านการ์ตูนให้เด็กๆฟัง แต่ว่าวันนี้เนี่ยชวนให้มาช่วยบำเพ็ญประโยชน์ช่วยกันเก็บขยะ เพราะว่าปริมาณขยะค่อนข้างเยอะ และเจ้าหน้าที่ก็ไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้มาทำความดีเพื่อถวายพ่อหลวงด้วยอะค่ะ
มาจากไหนกันครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ พวกเราทำงานแล้วก็พำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็คือ สอนเขาตลอดว่าเราเกิดที่นี่นะคะ เป็นคนไทยก็ต้องดูแลช่วยเหลือกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็เลยพาออกมาให้ดูว่าข้างนอกเป็นยังไงเขาเห็นจากในโทรทัศน์ก็เลยพามาดูของจริงว่าเป็นยังไงของส่วนตัวคือเป็นลูกครึ่งแล้วก็ได้มาอาศัยแผ่นดินพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็พวกเราก็อยู่ที่นี่กันหมดเลย ก็เลยคิดอยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน รู้สึกว่าในหลวงทำงานให้เรามาเยอะแล้วอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือประชาชนอย่างพวกเราช่วยอะไรได้ก็ช่วยอะค่ะ พยายามทำความดีตามพ่อหลวงอะค่ะ
เปลี่ยนโลกเราเสียที เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ ด้วยพลังที่เธอมี พลังแห่งความดี ของเธอ ทำเลยไม่ต้องรอใคร มาบอกให้ทำและไม่ต้องเทียบกับใคร
แม้จะมีผู้ที่เป็นจิตอาสามากเพียงใดนะคะ แต่ว่าถ้าหากแต่ละคนแต่ละท่านไม่ช่วยกัน บ้านเมืองของเราก็จะไม่สะอาดอยู่ดีค่ะ จึงอยากจะขอเชิญชวนปวงชนชาวไทยทุกท่านที่ได้มาร่วมถวายอาลัยในครั้งนี้ ทิ้งขยะให้ถูกที่ และช่วยกันคัดแยกขยะด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ บอกเล่าโดยทีมข่าวบุญนิยมทีวี ทีวีเพื่อมนุษยชาติ ทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริงค่ะ
ไม่ว่าโลกเป็นอย่างไร ให้เชื่อมั่นไว้เธอข้างในใจของเธอ จงรักษาความดีไว้ ย่อมชนะทุกความชั่วร้ายที่เข้ามา เสมอ เปลี่ยนโลกเราเสียที เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ ด้วยพลังที่เธอมี พลังแห่งความดี ของเธอ